โอ้ย
<laughs> มีคนร้องโอยด้วยค่ะ Hi สวัสดีชาวซอกแซกได้เรื่องค่ะ น้ำหนักเท่าไหร่
15เอง
75 ต้นอ้อย 45 สองคนรวมกัน100 กว่ากิโล แต่คุณลุงเขาสบายมากเลยค่ะ
คุณลุงแข็งแรงมาก
ไม่ได้นั่งสามล้อแบบนี้นานมากแล้วอะ
สู้ๆครับ
ได้บรรยากาศดีเลยอะ ถึงแล้วค่ะ ต้นอ้อยว่าบางครั้งชีวิตของคนเราก็ไม่จำเป็นต้องการอะไรมากมายค่ะ แค่หาเวลาพักผ่อนในสถานที่ที่เราชอบ กับเพื่อน กับครอบครัว หรือคนรู้ใจ ให้ร่างกายและจิตใจได้พัก และเก็บเรี่ยวแรงเพื่อที่จะต่อสู้ในวันต่อๆไป ท่ามกลางสถานการณ์ทุกวันนี้ค่ะ
แห่งแรกที่เรามานะคะ ที่เราก็ต้องเข้ามาสักการะค่ะ
วัดปรมัยยิกาวาสค่ะ
วัดแห่งนี้เดิมชื่อวัดปากอ่าว ภายในวิหารก็จะมีพระพุทธไสยาสน์ขนาดใหญ่ที่มีลักษณะพิเศษกว่าที่อื่น เป็นที่ประดิษฐานพระนนทมุนินทร์ พระพุทธรูปประจำจังหวัดนนทบุรี มีพระไตรปิฎกฉบับภาษามอญฉบับแรกของประเทศไทย ด้านในเราจะพบกับภาพจิตรกรรมฝาผนังที่งดงามมาก รวมถึงประติมากรรมสมัยรัชกาลที่ 5แล้ววันนี้ต้นอ้อยก็จะพาทุกคนมาย้อนรอยตำนานเทวดาหนีเที่ยวของวัดปรมายิกาวาสเป็นที่เลื่องลือค่ะว่าเทวดาที่อยู่หลังพระประธานในพระอุโบสถ ชอบหนีออกไปเที่ยวนอกโบสถ์แปลงกายให้คนในเกาะเกร็ดได้เห็นกันบ่อยๆ ชาวบ้านเล่าให้หลวงพ่อละโวฟังเลยต้องทำการร่ายมนต์สะกดด้วยการตอกตะปูที่ขาทั้งสองข้าง สะกดไว้ไม่ให้ไปเที่ยวเล่นนอกโบสถ์อีก
เกราะเคราะห์ทุกข์เคราะห์โศกเคราะห์โรคเคราะห์ภัยเคราะห์เสนียดจันไรให้หายไปจากตัวของท่านจะได้เป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านและครอบครัวค่ะ
ก่อนที่เราจะตีเกราะนี้นะคะ ก็ต้องตั้งจิตนะโม3จบก่อนนะ
ก็ตั้งจิตอธิษฐานนะคะคำว่าทาสิเนปวะขะสะอะเมค่ะ แล้วเราก็เคาะเกราะตามกำลังวันเกิด
ต้นอ้อยเกิดวันอังคารค่ะ
ต้องเคาะ8 ครั้งด้วยกันค่ะเอาเลย
เรียบร้อย ตอนหน้าบอกก่อนเลยค่ะว่าสายมูห้ามพลาดนะคะ ติดตามกันให้ได้ในซอกแซกได้เรื่องตอนต่อไปค่ะ